สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ food travel dot ที วี พาคุณผู้ชมมาทำไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายนะคะ รสชาติก็อร่อยด้วยค่ะ และก่อนอื่นเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมเมนูนี้นะคะ มีกระเทียมสับค่ะ พริกขี้หนูสับนะคะ น้ำมะนาว อันนี้เป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ต่อไปเป็นรากผักชีทุบค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ กระเทียมค่ะ นี่เป็นกระเทียมกลีบใหญ่จะต้องทุบด้วยนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอม อันนี้ตัวเอกของวันนี้เป็นน่องติดสะโพกไก่ค่ะ รู้ส่วนผสมครบแล้วนะคะ ทีนี้ไปอยู่ในขั้นตอนของการปรุงกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ คุณผู้ชมจะต้องใส่น้ำลงในหม้อแล้วต้องตั้งให้เดือดนะคะ ทีนี้ก็ใส่กระเทียมค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ รากผักชีจะต้องทุบด้วยนะคะ รวมถึงกระเทียมก็เช่นเดียวกันค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำปลาค่ะ และน้ำมันหอยนะคะ คนสักเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยหนังไก่ก็จะแตกได้แล้วก็จะชิ้นก็จะไม่สวยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้มด้วยไฟอ่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ และตอนนี้นะคะ ไก่ต้มน้ำปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็จะต้องตักขึ้นมานะคะ พักไว้เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ายังร้อนๆแบบนี้เนี่ย เราคงสับไม่ได้แน่นอนนะคะ และในระหว่างช่วงที่เรารอนะคะ ก็จะไปทำในส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ และสำหรับน้ำจิ้มสำหรับที่จะทานกับไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เริ่มจากใส่พริกนะคะ กระเทียมค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำมะนาวค่ะ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะได้ความเค็มมาจากไหนนะคะ และความเค็มจะได้มาจากน้ำที่เราต้มไก่ต้มน้ำปลาไว้สักครู่นี้นะคะ ในน้ำซุปนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งความเค็มแล้วก็ความหอมนะคะ ตักใส่ลงมานะคะ ประมาณสักทัพพีหนึ่งกำลังโอเคนะคะ น้ำตาลก็จะละลายพอดีนะคะ เพราะว่าน้ำซุปก็ยังร้อนอยู่นะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอไก่เราหายร้อนแล้วเราก็จะทำการสับกันค่ะ ทีนี้นะคะก็มาเริ่มในการสับไก่กันนะคะ ส่วนมากเวลาไก่ต้มน้ำปลาที่คุณผู้ชมเห็นก็จะสับออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จัดใส่จานค่ะ แบบนี้นะคะก็จะทำให้รับประทานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ก็ต้องราดด้วยน้ำราดนะคะ จะทำให้ไก่ไม่แห้งเกินไป เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆกับไก่ต้มน้ำปลานะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ